ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อครับตอนนี้อาจารย์สมหวังกะ ได้มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ได้มาซอยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ ซื้อที่ดิน สร้างวัด อนุสงส์ผลบุญว่าเราเทียบเทวดาทั้งหลายเพิ่นก็มาชมเชย ด้วยบุญบารมีเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างกสิเอาโชคเอาลาภให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ งวดที่แล้วก็แตกบนแตกล่างงวดนี้ กะสิแตกบนแตกล่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับ นี่คือเราเทวดาเพิ่นนะครับบ่ว่าปู่8ศอกก็ดี บริวารของเพิ่นได้มาชมเชย นะอาจารย์ก็จุดเทียนส่งขึ้นบนสวรรค์ ให้เราเทพเทวดา ถึงบนสวรรค์สิได้ซอยคนทั้งโลกอาจารย์ก็มั่นใจว่าปู่8ศอกจะช่วยคนทั้งโลก บ่ว่าปลดหนี้ปลดสินก็ดี นะครับ เพราะเป็น อนุสงส์ผลบุญแท้นะครับอาจารย์ทำจริงพูดจริงทำจริง ให้ชาวโลกสุขุสุคน นะครับเพราะอาจารย์ก็อดทนให้เพื่อคนทั้งโลกรวยนะครับ เพื่อคนทั้งโลกมีความสุข นะครับด้วยอนุสงส์ผลบุญที่ได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน นะครับด้วยปู่8ศอกก็ดีด้วยบริวารปู่ย่าตายายก็ดี เพิ่นก็ได้มาชมเชยด้วยอนุสงส์ผลบุญอาจารย์ก็ได้มาอยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับ วัดป่าเกาะแก้ว นะฮะ วัดป่าเกาะแก้ว ครับอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นเกาะหนึ่งที่น้ำบ่ได้ท่วม ด้วยหลวงปู่เพิ่นก็มาอยู่3 ปี นะครับได้สร้างได้แปลงแต่ว่ายังขาดปัจจัยที่จะ ซื้อที่ดิน นะฮะเฮ็ดวัดเฮ็ดว่า ก็ฝากบุญฝากกุศลนะครับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน นะครับถ้าโชคดีแล้ว ก็ให้ได้สร้างบุญกับปู่8ศอกเพิ่น เพิ่นก็สิให้เฮา ให้โชคให้ลาภเฮานะฮะเป็นอนุสงส์ผลบุญ แท้แน่นอนครับ ครับนี่ก็คือเราเทพเทวดาครับปูเพิ่นลอยล่องครับลอย นะฮะอาจารย์ก็อยู่กับเพิ่น นะครับก็ได้คุยกับเพิ่นก็ดีใจภูมิใจนะครับนี่เทวดามีจริงนะครับ ปู่ย่าตายายมีจริง นะครับเพิ่นสิได้ปลดหนี้ปลดสิน ให้กับชาวโลกสุขุสุคนอาจารย์ก็มั่นใจ นะครับเสียว่าด้วยอานุภาพของบุญนี้ ต้องเฮ็ดให้ทุกคนประสบความสำเร็จ นะครับไม่มีความสุข นะครับ นะครับนี่คืออาจารย์ได้จุดเทียนชัยขึ้นบนสวรรค์ อาจารย์ก็ได้มาอยู่นี่ก็ คืนนี้เป็นคืนที่สอง มื้อนี้ก็เป็นมื้อ15ค่ำ เราเทียบชุมนุมกันหลายพ่อพี่น้องนะครับ หลายมากเลยครับ ด้วย ปู่8ศอกก็ได้เริ่มมาบอกอาจารย์แล้วนะฮะบวงสรวงเหมือนเดิมบวงสรวงวันที่26นะฮะอาจารย์ก็มั่นใจว่าหวยต้องออก26หรือ24 246 262พ่อพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องนี่คืออาจารย์ได้มาภาวนา อยู่ในป่าสถานที่ตรงนี้ นะฮะ <coughs> อาจารย์เชื่อว่าเป็นบุญคุณเป็นกุศลแท้ พองวดที่แล้วก็แตกบนแตกล่างครับ งวดนี้อาจารย์ก็มั่นใจ นะครับมั่นใจ ให้กับพ่อพี่น้องนะครับ ได้ไปซื้อไปหาซื้อได้นะครับครับนี่ครับคือเทียนชัย ที่เราได้จุดให้เราเทียบเทวดาเพิ่นก็ลอยล่องครับนี่เป็นลอยเมืองเด้อครับพ่อพี่น้อง นะครับเอานิมนต์เด้อทุกๆพระองค์ นะครับนิมนต์มาชมเชย ด้วยบุญด้วยบารมี เมื่อว่าอาจารย์สร้างมาอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดี ขอส่งผลบุญให้กับ FC สุขุสุคนที่ได้เฮ็ดได้ทำร่วมบุญกับปู่8ศอกอาจารย์สมหวังขอส่งบุญกุศลนี้ฝากถึง FC คุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์นะครับนี่ก็คือเพิ่นก็ลอยล่องนะครับลอยล่องหลายดวงครับ ครับนะครับเพิ่นดีใจภูมิใจนะครับ เพิ่นก็สิให้เฮา เราเป็นผู้ให้ท่านก็ให้เรา ด้วยอานิสงส์ผลบุญนะครับ สถานที่ตรงนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝาก FC ไว้สุขุสุคนครับเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นได้ซื้อที่ตรงนี้ยังขาดปัจจัยอยู่ประมาณ 500,000 บาทครับ 500,000 บาท นะอาจารย์ก็มั่นใจว่างวดนี้ต้องแตกแท้นะครับต้องได้ซื้อที่ดินแท้ นะครับเพราะเราเทียบเทวดาท่านมาหลาย ครับมาบริวารปู่นี่มาหลายคักครับอาจารย์ก็ได้เห็น นะครับได้ทายให้พ่อพี่น้องได้ชมเชยกันนะครับ เอานิมนต์เด้อปู่เด้อนิมนต์เด้อให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานเด้อ นิมนต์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  นิมนต์ปู่8ศอกนิมนต์ปู่อนันตราชนิมนต์ปู่ศรีสุทโธแม่ปทุมมานะครับปู่ย่าตายายเฮา มีจริงครับนิมนต์ครับนิมนต์ ครับนิมนต์ปู่นิมนต์ครับโอ้ยครับวันธรรมดาครับพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ขนลุกสู่สัมผัสเพิ่นดีใจภูมิใจนะครับ ครับเมืองดูพ่อพี่น้องนะครับ เราเทพเทวดา ก็ได้มาชมเชยนะครับอาจารย์กับพักอยู่นี่ภาวนาอยู่นี้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องอ้าวปู่เอ้ยอ้าวเบิ่งดู เป็นอนุสงส์ผลบุญดูโอ้ครับ ครับบ่ธรรมดาครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพิ่นลอยวันเลยนี่คือดวงเทพดวงธรรมเด้อฝากบุญฝากกุศลนะครับพ่อพี่น้อง FC ก็ขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ เกิดขึ้นนะครับเด้อครับนะครับ พ่อแม่พี่น้องจังได้ก็เบิ่งเอานะครับอันนี้อาจารย์ก็ พูดจริงทำจริงเหตุจริง คือเป็นสะพานบุญนะครับเทวดาเพิ่น นะครับนี่คือสะพานบุญนะครับเทวดาเพิ่นนะครับเด้อครับ ครับ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลครับ ก็คือนะครับที่อาจารย์ได้มาซอยหลวงปู่นะครับ ซื้อวัดก็ซื้อวัดเกาะแก้วพิสดารนะวัดนี้เป็นเกาะน้ำท่วม ทางอื่นท่วมหมดแต่ว่าวัดนี้ บ่ท่วมนะครับเด้อครับ อยู่ที่บ้าน ดอนแดง หมู่ 5ครับ ตำบล ดงเหนือครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ อันนี้ก็สิได้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับอาจารย์ก็สิได้ปล่อยไป นะครับปล่อยมือนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เห็นกันครับอาจารย์ก็สิได้ปล่อย นะครับ ปล่อยเลขมงคลนะครับ ให้กับพ่อพี่น้องได้ชมกันคืนนี้นะครับ ครับนะฮะ นะครับอาจารย์ได้ปล่อยให้กับปู่8ศอกเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ได้ปล่อยให้กับปู่8ศอกนะครับกับปู่เจ้าที กระบี่6 2 4 2 6 4 4 6 2 4 2พ่อพี่น้อง ครับก็บ่ไปไสนะครับก็อยู่นี่ละนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ ครับ ที่อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ วัดเกาะแก้วนะครับ พิสดารนะครับ บ้านโนนแดง ครับ ตำบลเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ นี่ก็คือเลขมงคลลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อครับพ่อพี่น้องถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง เพิ่นก็ต้องให้เฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องให้ FC สุขุสุคน ปู่ย่าสุขุสุคนนะครับเด้อครับลองเบิ่งลองเบิ่งครับลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณดูนะครับ อย่าลืมบวงสรวงนะครับเด้อบวงสรวงปู่8ศอก ได้มาบอกอาจารย์แล้วบวงสรวงวันที่26นะครับวันที่26บวงสรวง ครับวันที่26วันที่ 2รับทรัพย์ครับวันที่2รับทรัพย์ครับเพื่อผมเสียนะฮะ มั่นใจว่าพ่อพี่น้องต้องโชคดี สุขุสุขคนครับเอาพ่อพี่น้องนะครับวิเคราะห์นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอาจารย์สมหวัง พารวยครับสมหวังพารวยนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะเพื่อการสิบ่ได้พลาด เสียเวลานะครับตัวดีๆเด็ดๆเพราะงวดที่แล้วคือแตกบนแตกล่างนะครับแตกบนแตกล่าง ครับงวดนี้ก็สิเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้มั่นใจ เหมือนเดิมนะครับจังใดกะคลิปนี้ก็ขอเสียไว้แค่นี้เด้อพ่อพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจังค่อยคลิปหน้าเจอกันนะครับนี่เทวดาเพิ่นมาเป็นศักดิ์ศรีพยานให้เฮา นะครับ เพิ่นอยากได้ ที่ดินตรงนี้สร้างวัดสร้างว่าด้วยพระเดชพระคุณเพิ่นก็ได้มาอยู่3 ปีนะฮะเพิ่นมาอยู่3 ปีกำลังสร้างนะครับได้โทรหาอาจารย์สมหวังปู่8ศอกมาซอยในเด้ออาจารย์ก็ได้พระภาวนาซอย นะครับก็ได้ปล่อยตัวดีๆเด็ดให้กับพ่อพี่น้องนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคน ขอให้เงินไหลน่องทองไหลมานะฮะ ชื่อวัดก็คือวัดดอนแก้วพิสดารครับ ตำบลเหนือดอนเหนือนะครับเด้อตำบลดอนเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร นะครับที่อยู่ตรงนี้ประมาณ เห็นหลวงตาเพิ่นบอกว่า20กว่าไร่นี่แหละครับ เพิ่นได้จ่ายไปเครื่องนึงแล้วก็เหลืออีกเครื่องนึงก็เหลืออยู่ประมาณในเล่า500,000 บาทนะครับ500,000 บาทอาจารย์ก็ตั้งจิตตั้งใจ ว่าจังใดก็ญาติธรรมโชคดีก็สิได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์นะครับได้เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัดนี่คืออานิสงส์ผลบุญที่จะเกิดกับเราและครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้เงินไหลน่องทองไหลมาเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีแต่ความสุขคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเฮา ผู้ใดที่ร่วมบุญกับอาจารย์สมหวังก็ขอขอบบุญขอบคุณอย่าสะได้อดอย่าสะได้อยากอย่าสะได้ลำบาก อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเกิดเป็นมนุษย์ไก่เหนียสุข ไก่เหนียก่อคนนะครับคำว่ามนุษย์คือเหนียก่อคนนะครับเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลนองทองไหลมาครับสวัสดีครับโชคดีรวยๆ